โอ้ยหอมมากครับผม นี่ปลาแดกเพิ่นต้มเองเลย เด็ดครับ ร้านแม่ค้าชื่ออ๋อยเอิ้นได้ครับร้านนี้
เอิ้นตามชื่อแม่ค้าเลยค่ะ
เนาะ ถ้าเป็นเอื้อยเป็นน้องเพิ่นทันได้ถามอยู่
น่าสิเป็นน้องค่ะ
เป็นน้องบ่ครับ
น่าสิเป็นรุ่นน้องอ้ายอยู่
กำลังเตรียมร้านพอดีแล้วครับผมแต่มื้อนี้ผมสิมาชิมปลาแดกเพิ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เมนูเด็ดเพิ่นพร้อม ผักเพิ่นจัดสะอาดสะอาดดีครับผม ผมมีตำแนวอื่นบ่บักต้องพวกตำปีจั่งซี้
บ่มีเลยค่ะ
มีบ่ ทำนี่ก็สุดยอดครับเฮ็ดผู้เดียวได้เก่งเลยเดะนี่ หลายอย่างบัดนี้ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งตำบักหุ่ง พริกตำบักหุ่งแซ่บต้องแบบนี้นะครับมะเขือเทศต้องแบบนี้ ขาดบ่ได้กับผงชูรสนะครับผม ที่เด็ดต้องเป็นน้ำปลาแดกครับตัวนี้เพิ่นต้มเองพร้อม พริกกระเทียม เมนูนี่มักบ่ครับมันคือ คือเป็นเมนูฮิตคนนิยม
อ่า คนนิยมค่ะ
ก็คนตำมักสร้างขึ้นมาเองบ่รึ
แม่นค่ะ
อืมแนะนำจั่งซี้บ่
แม่น แม่น แม่ค้าแนะนำ
แต่ว่าก็เคยเฮ็ดอยู่ครับตำแตงแซ่บอยู่ เอาหนึ่งลูก ต้มเองเลยยังหอมๆเลยปลาแดก ใส่อิหยังพิเศษบ่ครับต้มเอง
บ่ค่ะ ตามสูตรของแม่ค้านี่ล่ะค่ะ
อืม
ตามต้มปลาร้าก็ตามสูตรเจ้าของ
ก็แซ่บครับผมมาซิม ตาลชูรส มันใส่น้ำตาลทรายครับผม ร้านเดียวใส่น้ำตาลปี๊บเลย สูตรเพิ่นครับ ล้างสะอาด ไป ใส่สองลูกเลยป่ะครับอย่างนี้
ค่ะ
อ่าเยอะครับผม เรื่องบรรยากาศครับผม ตาเพิ่นฝานแตง กุ้งสดนี่ซื้อมาเขาแกะมาให้เลยป่ะครับ
แกะเองค่ะ
แกะเองป่ะ
แม่นค่ะ มาแกะมาล้างเอง
เสียงดังออกความ กินเบิดบ่ผู้เดียวแล้วเบิ่ง
เบิดบ่ล่ะค่ะ <chuckles>
<laughs> ได้หลายก็ก็งงอยู่นะ แกงลูกเดียวสิเบิดอยู่แต่ก็พูดอีกเนาะ ลองไอ้สักไหนครับ เอาเลยครับ
ค่ะ
โอ
เรียบ้ร้อยค่ะ
ต้องมีการซิมครับเดี๋ยวซิมกันครับผม นะครับหน้าตาโอ้ยจานนี้ใหญ่เลย กุ้งมันโตใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวขอราดลงไปเลยยังน่ากินครับผม หมูกระจก สะใจเลยครับ อืมเปิดใกล้ๆก่อน สะใจเลย มาลองครับผมครับบอซิมเลย สะใจนะครับที่นี่ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ากินมากเลย กุ้งสดก็ต้อง จัดกุ้งสดก่อนเลยครับผม นี่ทั้งเส้นด้วยเลย นะครับ อืม กุ้งสดดีมากเด้งๆครับผม หวาน จับมาครับผมได้ได้รสชาติมัน เดี๋ยวเอาทางแบบ พอดีครับ เอากล่องใส่เลย แต่ว่าเริ่มแสบลิ้นมาละเผ็ดมากครับผมใส่หน่อยก็เผ็ดแต่พริกไหม เผ็ดสะใจให้ลิ้นอ่อนลิ้นบางไว้ครับผมกินเหล้าหลาย อืม
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ จ้า สู้ค่ะ
มาอยากลองก๋วยเตี๋ยวมั้งแต่ยานบ่เบิด <laughs> ได้หลายก็ แบบปรุงกัน สดสด เผ็ดมากครับบอกเลยพริกเพิ่นให้หน่อย
เป็นหยังจ้าดวง ยิ่งเหลือง ไอเหลือง ไอ้นี่เหลือง จ้า
น้ำรับน้ำปลาแดกครับพอดีเลยเนี่ย เป๊ะเลย
คนมาผู้ดีก็ต้องตรงปลาร้าโอ้กินแห้งกันเลย ต้มเองตลอดจ้า แต่แรกกันนะจะได้เลย
ต้มปลาแดกเองพร้อมฝีมือแล้วครับ
ที่จะต้มกลางคืนตอนเช้าใส่กล่องใส่โหล
แดกมันสิเย็นๆหวานๆเข้ากับกุ้งสดน้ำปลาแดกนัวๆไปนำกันได้ดีเลยครับผม แต่ผมมักใส่เส้นเด้อ
มันคือแบบนี้
น้ำแตงเต็มๆเนี่ย โบราณเขาจะว่า
เจ้าตำหกหนึ่งเผ็ดหกหนึ่งเผ็ดเล็กน้อย
พวกนึงเผ็ดน้อยพวกนึงเผ็ดมาก ตำยังค่ะ จ้า ค่ะ
ตำปลาครับเดี๋ยวรอบหน้าต้องจับปลาคุณน้อง
จ้า
แต่ต้องสั่งความเผ็ดเพื่อนำแต่ผมกินเผ็ดนี่เก่งยังโหแรงมาก ค่ะพอถามเลยเอาเผ็ดบ่จัดให้เลย
ตามสูตรด้วยไหมค่ะสั่งสั่งคือสูตรของอย่างเดียว
อืม เออ
แม่ค่ะตามตามใจเจ้าของเด้ออันแม่ลูกค้า
มูกไหลล่ะ
ตอนนี้ยังมีว่าเผ็ดมากเลยแบบไม่ว่าตามเผ็ดเลย
ว่าสิบอกอยู่
อันนี้ลูกค้าไม่ว่า
แต่เบิ่งพริกแล้วก็เลยว่ากล้าบอกว่า ต้องเวลาไปทางเลยเอาเผ็ดๆด้วยครับเนี่ยนะ
บ่กล้าสั่งเลย
บ่กล้าจังเบิ่งแล้ว
บางคนมาบอกเผ็ดตายก็เอาเรื่องเลย ยังมีคนเผ็ดกว่าเราอยู่นะ
แต่บางคนเนี่ยเขาจะ ตำหมักแตงบ่ใส่กระเทียมเนี่ยเขาจะว่าสมัยโบราณแต่คือมือใส่แซ่บคือเก่าครับผม สะใจครับผม แตงสองหน่วยพุ่นนะ
สามสิบจ้ะ
ได้เยอะมากครับกุ้งเพิ่นคุ้มค่าราคา
ใช่ใช่มันมีเหลืองก็สามสิบได้ราคาเดียวนอกจากจะสามพิเศษมันจะเป็นสี่สิบ
ไม่หลายเนี่ย
ได้เนาะ
ค่ะ
ครับใจ รสชาติเนี่ยต้องมาชิมกับผมพอดีเลย บ่เข้มข้นบ่หยังไปพอดี ฝีมือฝีมือ เพราะผมตุบปลาแดกเอง ร้อนแรง ไปครับผมบ่ไหวเดี๋ยวความเบ็ดต้องคุยกับแม่ค้าก่อนครับผม สะใจอีหลี แซ่บมากไม่รู้ ความเยอะไม่ต้องห่วง ไปแล้วครับผม สะใจ